มาที่ข่าวของเรานะเขาบอกว่าดูซีรีส์เรื่องนี้อาจจะหายหนาวเหมือนกัน
จริงคุณ
เพราะดูแล้วอบอุ่นนะฮอตจนเหงื่อแตกกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะตอนล่าสุดนี้นะคุณแน่นอนที่สุดกำลังพูดถึง Full House นะฮะ Fever นั่นเองดูปะเขาแบบว่าจิ้นแล้วจิ้นอีก
ถูกต้องจิกจิกหมอนกันสุดฤทธิ์ตอนนี้นี่กำลังแบบเข้าได้เข้าเข็มละ
สุดขีดมาก ฟินแล้วฟินอีก
มีฉากเด็ดเพิ่งผ่านไปด้วย
เขาบอก นี่ยิ่งตอนที่ 6 เพิ่งผ่านมาคุณเขามีการแบบว่าจูจุ๊บจริงๆนะฮะแล้วยังมีแบบ
ค่ะ
live chat fever ด้วยดูกันตอนนี้กระแส fever ไปแล้วสำหรับ Full House นะครับหลังปล่อยซีรีส์ Full House วุ่นนักรักเต็มบ้านในเวอร์ชันไทยของเราเนี่ยให้แฟนๆติดตามกันจนแบบงอมแงมจิกหมอนกันถึงตอนที่ 6 และพิเศษไปกว่านั้นนะครับคือการที่ทาง True Visions ได้นำเทคโนโลยีครับ Live Chat หรือว่าการคุยโต้ตอบกันของสมาชิกออนไลน์มาไว้บนหน้าจอซีรีส์ Full House ครับพร้อมติด Hashtag FHT หรือว่า Full House Thai เนี่ยครับเป็นสัญลักษณ์เป็นที่รู้กันครับระหว่างสาวกของบ้านหลังนี้ล่ะก็เลยทำให้ตอนนี้เราสามารถแชร์ความฟินให้เพื่อนๆได้รับรู้ได้อีก ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองครับเรียกว่าเรตติ้งถล่มทลายฮะเพราะว่าเป็นฉากที่ซุปตาแสนเอาแต่ใจหนุ่มไมค์พิรัชต์ถูกหักหน้าจากเจนสุดาปานโตสาวที่ตัวเองแอบชอบอยู่งานนี้ครับเสียฟอร์มไม่ได้เพจของเราก็เลยประกาศว่ากำลังรักคิดจะแต่งงานแล้วก็จูบกับอ้อมแอมออมสุชาแม่บ้านผู้น่ารักของตัวเองซะเลย
หัวข้อ live chat เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ก็เลยต้องเทคะแนนไปให้กับความหวานของฉากจูบ ที่ทุกคนอิจฉาอ้อมแอมกันตาร้อนเลยทีเดียวนะคะ ตัวอย่างข้อความน่ารักน่ารักที่ส่งเข้ามาก็เช่นว่า ผมกำลังจะแต่งงานกับเขา
จูบ
จูบ อุ๊ย จูบจริงด้วยสองรอบ อยากเป็นอ้อมแอมช็อตเด็ดประทับใจยิ้มทีละลายโอ้ยไม้จูบอ้อมแอมมีสองคนเจ็บปวด มีหนึ่งคนตรงนี้ด้วยจ้ะ
<laughs>
ให้ตัวเอง
มาอีกแล้วนะคะ ข่าวของซุปเปอร์สตาร์หนุ่มไมค์โอ้โห คราวนี้เกิดเรื่องค่ะ ขอบอกเลยว่าข่าวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่รู้เนี่ยนะ เชย มันแบบแรงมากเลยนะพี่ปอ
ผมกำลังรักกับผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง และผม ก็กำลังจะแต่งงานกับเขา
โอ้โห เป็นยังไงล่ะ
แหมเอาฟินอีกรอบหนึ่ง
ตื่นตะลึงนะ อิจฉาด้วยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นอีกหนึ่งคนตรงนี้นะที่อิจฉา
ไม่ใช่สองคนนะผมว่าเพียบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ติดตามกันต่อนี่แบบว่ายังโอ้โหค่อยๆตื่นเต้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจะมีหนักกว่านี้อีกนะฮะ
ใช่ ถูกต้องก็ติดตามกันได้นะคะ
แล้วก็อย่าลืมไปแบบว่า live chat กันด้วย
ใช่อุ้ยตายแล้ว
สนุกสนาน
ภาพสวยสวยนะซีรีส์เรื่องนี้
อยู่แล้วล่ะเขาพิถีพิถันคุณ
ค่ะ